คำว่าปุ๋ยดีของเกษตรกรกับคำว่าปุ๋ยดีของต้นไม้บางครั้งบางทีอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ ในความรู้สึกของคนเรานะฮะเราอาจจะใช้วิธีการคณิตศาสตร์ที่ถ้าเกิดว่าใส่ปุ๋ยที่มีธาตุอาหารสูงๆมากๆยิ่งมากยิ่งดีอันนี้มันคือการคำนวณทางคณิตศาสตร์2บวก2ได้เท่ากับ4มันต้องมากกว่า1บวก1ต้องให้เท่ากับ2แบบนี้เป็นต้นแต่การดูแลต้นไม้มันไม่ใช่ทางคณิตศาสตร์ครับมันคือวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นในบางครั้งทฤษฎีทางคณิตศาสตร์ที่เราคิดเองแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ถูกเสมอไปการเจริญเติบโตของต้นไม้เนี่ยมันอุดมไปด้วยปัจจัยหลายๆอย่างมากมายครับถ้าใช้หลักการทางคณิตศาสตร์คือคิดเองก็สามารถที่จะหาคำตอบได้แต่ทางวิทยาศาสตร์ครับเราจะหาคำตอบได้ก็ต่อเมื่อเราต้องลองทดลองครับตั้งสมมติฐานแล้วทำการทดลอง แล้วลองดูสิครับว่าไอ้สิ่งที่เราคิดกับไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงมันแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรเช่นเดียวกันครับปุ๋ยของจอห์นคอยก็ควรจะให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้ทดลองก่อนที่จะตัดสินว่าปุ๋ยของจอห์นคอยดีกว่าตามท้องตลาดหรือไม่อย่างไรเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราดูส่วนผสมหน้ากระสอบการที่เราดูส่วนผสมหน้าขวดแล้วนำมาเปรียบเทียบกันอันนี้มันคือการเปรียบเทียบเชิงคณิตศาสตร์ซึ่งมันให้คำตอบของเชิงวิทยาศาสตร์ไม่ได้ดีของเกษตรกรกับดีของต้นไม้มันไม่เหมือนกันเราบอกว่าเอ้ยอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วคือปุ๋ยที่ดีที่สุดเราเคยถามต้นไม้หรือยังต้นไม้อาจจะตอบไม่เหมือนเราก็ได้เพราะฉะนั้นมันไม่เสมอไปครับผมอยากแนะนำแบบนี้นะครับว่าถ้าเกิดว่าใครเคยใช้ปุ๋ยของที่ใช้เดิมๆอยู่แล้วเนี่ยมาตลอดเลยเนี่ยลองเปลี่ยนเป็นปุ๋ยของจอห์นคอยสักแปลงหนึ่งเอาสักแปลงหนึ่งครับอาจจะครึ่งไร่อาจสักหนึ่งงานลองดูก่อนแล้วเปรียบเทียบกันครับเปรียบเทียบทางด้านผลผลิตเปรียบเทียบเรื่องของการดูแลรักษาของต้นไม้การที่เราจะเพาะปลูกต้นไม้เนี่ยมันไม่ใช่ใส่ปุ๋ยแล้วไปดูแค่ผลลัพธ์อย่างเดียวระหว่างทางก็เช่นเดียวกันนะฮะไหนต้นไม้จะเป็นโรคไหนแมลงจะลงไหนอะไรต่างๆมากมายลองดูสิครับว่า2แปลงเนี่ยการดูแลรักษามันแตกต่างกันอย่างไรแล้วผลลัพธ์มันเป็นแบบไหนอันไหนที่จะทำให้เราประทับใจมากกว่ากันอันนี้คือการทดลองแบบวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นการตัดสินว่าปุ๋ยของจอห์นคอยดีหรือไม่ดีดีกว่าหรือไม่ดีกว่าโดยที่เรายังไม่เคยได้ลองใช้แค่ดูส่วนผสมแล้วก็ทึกทักไปเองว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องเป็นอย่างนี้อาจจะไม่ยุติธรรมสักเท่าไหร่ทั้งตัวของปุ๋ยจอห์นคอยเองและปุ๋ยที่เราได้ใช้อยู่มันไม่ยุติธรรมเลยครับที่ผลการทดลองทางวิทยาศาสตร์จะมาถูกตัดสินด้วยผลการคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์มันไม่เหมือนกันย้ำนะครับว่ามันไม่เหมือนกันถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยลองดูครับการใช้ปุ๋ยกับต้นไม้มันคือการทดลองทางวิทยาศาสตร์เราตั้งสมมติฐานไว้ก่อนเลยก็ได้ว่าอันไหนมันจะดีกว่าอันไหนแล้วมาดูผลลัพธ์ครับว่าอันไหนมันจะดีกว่าและนอกจากนี้นะฮะเราอาหารเสริมต่างๆเราธาตุอาหารต่างๆที่ต้องมีจำนวนเท่านั้นเท่านี้ตามสูตรนู่นนี่นั่นนี่นั่นเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนคิดสูตรคือใครและที่เขาคิดสูตรขึ้นมาเนี่ยเขาคิดสูตรจากปุ๋ยตัวไหน บางคนคิดสูตรจากปุ๋ยอินทรีย์ บางคนคิดสูตรจากปุ๋ยเคมี มันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะเอาผลลัพธ์ในการคิดสูตรของคนนั้นๆ มาตัดสินผลลัพธ์ของปุ๋ยจอนคอยไม่ได้ เพราะว่าคนคิดสูตรเขาไม่เคยใช้ปุ๋ยจอนคอยไง เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่ครับ วิทยาศาสตร์มันสามารถพิสูจน์ได้ด้วยการทดลอง เราต้องทดลองดูฮะ ไม่ว่าปุ๋ยของจอนคอยใครจะว่ายังไงก็ตามครับ ผมไม่เคยสนอยู่แล้ว เพราะผมเคยนำปุ๋ยของจอนคอยไปลงดินบ้านของผมเอง เพราะผมเคยใช้ปุ๋ยของจอนคอยไปฉีดพ่นบนใบต้นไม้บ้านผมเอง และผมเห็นผลลัพธ์ที่ดีผมเห็นผลลัพธ์ที่น่ามหัศจรรย์ และไม่ใช่ผมคนเดียวครับ มีหลายๆคนที่เขาส่งภาพให้ผมดู ว่าผลลัพธ์ที่เขาได้เนี่ยมันคืออะไร ทั้งที่วันแรกเนี่ยเขาไม่เคยเชื่อมั่นเลยครับว่าปุ๋ยของจอนคอยจะทำได้แบบนี้ แต่พอเขาใช้ไปเรื่อยๆ เขาติดใจ เขาว้าวที่เขาได้ผลลัพธ์ในอย่างที่เขาไม่เคยได้มาก่อน นี่แหละครับคือผลลัพธ์ทางวิทยาศาสตร์ที่หลักการทางคณิตศาสตร์คิดคำนวณ1บวก1เท่ากับ2 มันก็ต้องน้อยกว่า2บวก2เท่ากับ4 มันใช้กันกับเรื่องนี้ไม่ได้ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของทางวิทยาศาสตร์ต้องพิสูจน์ด้วยการทดลองครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทดลองปุ๋ยของจอนคอยนะครับ ก็ติดต่อผมได้นะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ แต่ผมขอบอกตรงนี้นะครับว่าผมไม่ใช่เซลล์ขายปุ๋ย สิ่งที่ผมออกมาพูดออกมาเล่าออกมาบอกให้เพื่อนๆได้ทราบเนี่ย ก็แค่อยากจะบอกเล่าครับว่าผมได้เจอสิ่งดีๆที่ชื่อว่าปุ๋ยของจอนคอย และอยากจะให้เพื่อนๆได้รู้จักกับปุ๋ยของจอนคอยด้วย และถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ปุ๋ยของจอนคอยติดต่อผมได้ครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันครับว่าต้นไม้ที่เพื่อนๆกำลังใช้อยู่เนี่ยควรจะใช้ปุ๋ยสูตรตัวไหนดี ถึงจะเหมาะสมมากที่สุดครับ